ผมก็ไม่ได้คิดดอกว่าหวยลาวมันสิแตก3ตัวเพราะว่าหวยลาวมันเล่นยาก อย่างที่ผมบอกอะ2ตัวยังเอาบ่รอดเลยเพราะว่ามันออกตัวเก้าเนาะมันออก82 82นะออก3เที่ยแล้วจันทร์พุธศุกร์แม่นบ่ แม่นศุกร์ที่แล้วเนาะศุกร์ที่แล้วออก8254วันนี้มันจะออกตัวไหน82นี่ออก3เที่ยแล้วแล้วมื้อนี้วันศุกร์อีกมื้อนี้ ติดไว้นำ5 บาท 10 บาทครับ82จะมาหรือเปล่าแล้ววันนี้นะครับ ลาว ออกแบบไหน รัฐบาลไทยออกตามแน่นอนสัญจรร้อยเอ็ด มันต้องตามแน่นอนแล้วอย่างที่ผมบอกว่าเลขเดี๋ยวบอกเอาลาวก่อนวันนี้ลาวชอบตัวไหนครับ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29วันนี้มีเบิ้ลด้วย เพราะว่าสูตรรอบที่แล้วก็ได้เบิ้ลไม่มาแต่วันนี้ได้เบิ้ล2ตัว วันนี้ได้เบิ้ล22กับ33สวัสดีแม่ๆพี่ๆทุกคน หลังครัวนี่เมาแล้ว เบิ้ลวันนี้นะครับ22กับ33มันมีสูตรเบิ้ล เอามัก2ตัวไหน ละครมาแล้ว <laughs> บ้านโคกปัง มื้อนี้ตอนอวสานเด้ <laughs> ติดละครครับ <laughs> ละครมาเลยเด้ตอนนี้ ถ้าไม่ได้อ่านเม่นไผ่ขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่า บางที่มันก็เห็นบางที่มันก็ไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวบอกรัฐบาลด้วยนะครับเอาแม่ลาววันนี้ฟันสอง เดี๋ยวให้แคปแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเด้อ แต่ว่ามือนี้นะมันมีสูตรเบิ้ลอีกแล้วก็คือ22กับ33แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นนะครับเพราะว่าสูตรนี้มันได้เบิ้ลมา2งวดแล้วงวดที่แล้วมันก็ไม่มานะครับแต่ว่างวดที่แล้วมันแตก3ตัว ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามเองนำเด้อ เอา
นายไม่เป็นไรใช่ไหม
เบื้องหลังไปนำ <laughs> เดี๋ยวผมไปรวบรวมรัฐบาลมาให้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนยังไม่เห็นนะครับ เอามีอยู่แล้วผมเซฟไว้แล้วเอาให้เบื้องรัฐบาลก่อนเด้อ ติดละครครับมื้อนี้ตอนจบแล้วบ่ได้ <laughs> อันนี้รัฐบาลนะย่ำ ไปไวๆเลยนะรัฐบาลนะครับ ขนมไทย3459นะครับมาแน่นอนสัญจร101นะครับงวดนี้ให้5กับ9ไปต่อไม่รอแล้วนะเพราะว่าผมลงให้หมดแล้วงวดนี้รัฐบาลนะให้5กับ9มาร์ค5นะครับ9ตัวเจาะก็จะเป็นตัวอ่านหนักจะเป็น93แล้วก็50เม็ดเดียวให้951นะครับไปต่อนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบกระดาษที่สนใจธูปพิมพ์ทอธงเลข7ได้เลยแม่ เป็นระบบดูถ้าไม่ดูทักแชทได้เลยอันนี้5กับ9ครับมาร์ค5นะครับก็จะมี4 5 9 5 5 2อันนี้เป็นขนมไทย นี่ครับอันนี้สำหรับคัดงบน้อยนะครับวันก็คือพี่ตีไม่ได้ตีมให้2นะครับก็คือถ้าจับงบน้อยก็เล่น52กับ92ดวงไผ่ดวงมัน อ่ะพร้อมยัง ครับสิปล่อยแล้วเด้อ สิไปเบิ้งหนังแล้ว <laughs> เจ้าธูปทอธงเลข7นะครับ บ่อ่านเม่นไผ่ขอโทษขออภัยเด้อ อ่ะลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ แล้ว ลอตเตอรี่นี่บอกเลยนะว่า คือเมื่อวันที่ปล่อยปลานะ ถึงแม่ค้านะยัดลอตเตอรี่มาผมบ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นสิเบิ่งผมหรือเบิ่งผมเพราะว่ามื้อนั้นไปปล่อยปลาแล้วไปซื้อลอตเตอรี่มายัดลอตเตอรี่ผมมานะ5-6 ชุด ผมบอกเลยนะอย่าเฮ็ดนิสัยแบบนี้ คันเขาสิซื้อนะเขาซื้อเอง บ่อย่ามายัดกับผมแบบนี้ถ้าผมเจอนะอย่าคิดว่าสิบ่ได้เจอผมอีก เพราะว่าผมอุดหนุน2เที่ยแล้วพอผมซื้อหลายพอผมอุดหนุนหลายยัดใส่ผมเดี๋ยวผมเซเบิ้งว่าเพิ่นเอาตัวไหนมายัดผมแล้วมือนั่นผมว่าเลยผมไป ป้อยป่าผมซื้อกับอุดหนุนผม2เที่ยแล้วเด้เพิ่นก็อยู่101เพิ่นบ่น่าเป็นคนจังซี่เลย มายัดให้ผมนะ6 ชุด 6 ชุดครับ เดี๋ยวผมให้เบิ้งว่าเลขตัวใดรอบที่แล้วผมว่าสิว่าผมลืม อย่าเฮ็ดจังซี่ครับเพราะว่าบ่ได้เจอกันแค่มือสองมือยังเจอกันอีก แล้วมือนั่นน่ะผมนี่เป็นคนให้เพจเพิ่นไปนำ บ่ฮู้ว่าเพิ่นฝากอันนี้ไว้หน่อยก็ได้มีหำใหญ่ให้จับอยู่บ่มีครับมาเบิ้งบ่ล่ะ
เดี๋ยวผม
<laughs> ระวังเด้อเขาสิบายหัว แม่เดี๋ยวฝาก TikTok ไว้นำ ฝากไว้นำเด้อเพราะว่า มันอีหยังวะ แมวติ ลูกครึ่งนี่ใหญ่อยู่แล้ว <laughs> บ่ย่านดอกลูกครึ่งนี่ใหญ่อยู่แล้วครับ ผมเป็นลูกครึ่งนะผมเป็นลูกครึ่งใต้อีสานนะ คนใต้ไม่น้อยหน้าใครนะครับ <laughs> หยอกหยอกด้วยอดีขำขำเด้ออย่าหาว่าลามกจกกระเปียนดิ เพราะว่าขำขำสนุกกัน แป๊บหนึ่งแม่ผมสิฝากอันนี้ไว้นำ ติ๊กต็อกติ๊กต็อก แต่ว่า ก็สิบ่ไล่บ่ลงอีหยังแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าย่านแล้ว มื้อนี้คนเบื้องหลายเนาะ สงสัยสิต้องเปลี่ยนเวลาไล่มาไล่1 ทุ่มนะครับ แม่ฝาก TikTok ด้วยปักลิงก์ให้แล้วชอบอาจารย์ว่ามวน กำลังเบื้องหนังไปนำตอนนี้นะ <laughs> โคกปัง ซิกแพคยังอยู่ไหมไม่บ่มีแล้วครับตอนนี้นะสิแตกหลาย <laughs> บ่มีแล้วซิกแพคนะมีแต่วันแพ็ค ลูกครึ่งใต้อีสานบอกกำลังว่าจะทำไมพูดอีสานปนไทย แม่นครับผมเกิดละนอง ฝาก TikTok ไว้นำเด้อฝาก TikTok ไว้นำเห็นละบอก อะไรเอ่ยขึ้นขึ้นอะไรยิ่งขึ้นยิ่งเล็ก บ่ฮู้ว่ามากวนผมหรืออีหยังผมก็บ่พูดกันเพราะผมบ่สนใจดอก
ไม่รู้จักยิ่งขึ้นยิ่งเล็ก บินข้ามหลังคาซุมื้อ
เครื่องบิน กำลังเบื้องหนังอยู่ สวัสดี605แม่แกงขายใต้เดี๋ยวผมเกิดนะครับผมเกิดที่จังหวัดระนองแต่ว่ายายผมโคราชนะครับแม่ผมคนเพชรบูรณ์ผมก็เลยว่าอีสานได้เพราะว่าผมซึมซับแต่ว่าผมว่าแม่เป็นคนใต้แท้พ่อผมก็เป็นคนอยุธยา บ่เอาครับบ่ดีเพราะว่าคนที่แบบว่า คนฮักเราก็คนฮักก็มีคนแบบว่าคนเขาบ่มักเขาก็มีนะเข้าใจบ่ ยังมีลอตเตอรี่อีกชุดนึงเดี๋ยวผมให้เบิ้ง อันนี้ซื้ออยู่วัดเขาช่องลม อะไรสดนี้นะฟังดีๆนะครับเมื่อวานนี้ที่ผมโพสต์ไปนะครับว่างวดนี้หวยสัญจรระวังเลขจอกตัวเก่าตัวเดิมเลขตัวนั้นนะครับถ้ายังซื้อลอตเตอรี่ทันนะไปซื้อเลขลอตเตอรี่นะครับถ้ามันมีโอกาสที่มันจะมาตัวเก่าตัวเก่านะครับที่ผมอันนี้เป็นก็คือแค่คาดการณ์เด้อผมไม่พูดหรอกว่ามันออกตัวใดแต่ว่าถ้ามันออกตัวเก่านะครับแม่ถามคุณหลายคนว่าออกตัวใดถ้ามันออกตัวเก่าอันนี้รัฐบาลนับเลขตัวเก่าเลขที่น่าจะมานะครับมีโอกาสมาสูง มี คันบอกไปเดี๋ยวว่า เดี๋ยวคนจะสับสนอีกว่าให้ไทยหรือให้ลาวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนั่นเดี๋ยวผมให้ลาวก่อน แต่อย่าเพิ่งออกเด้ นี่ลอตเตอรี่ซื้อวัดเขาช่องลม เพราะว่าเดี๋ยวสับสนอีกว่าให้ไทยหรือให้ลาว ให้ ลาวครับแต่ลาวแบบรอแป๊บหนึ่ง นี่ลอตเตอรี่อันนี้คือลอตเตอรี่วัดเขาช่องลมครับ ผมจะให้แคปลาวแล้วบันนี้นะ ฮ้อนใช่ไหม นี่วันนี้ลาวพัฒนาเห็นไหมครับ วันนี้เลขระวังนะครับมันมีอยู่ในชุดแล้วแต่เดี๋ยวผมจะเขียนให้เอาสีแดงนั่นตัวใหญ่โคตรโลกวันนี้เลขระวังนะให้ระวังเลข93กับเลข27ให้ระวังเลข93กับ27สูตรใหม่วันนี้เด่น2กับ3ฟัน2ให้ระวังเบิ้ล22กับ33นะครับส่วนขนมไทยนะครับเลขตัวเก่าเลขที่คิดว่าโอกาสจะมาอันนี้คือไม่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันออกตัวไหนแต่ว่าถ้าเพราะว่าสัญจรอาจจะออกตัวเดิมตัวเก่าได้เลขที่จะเป็นตัวเก่านะครับที่อยากให้ไปซื้อลอตเตอรี่ถ้ามันยังซื้อได้นะครับ ตอนนี้เลยนะที่ ผมมักนะ ก็จะเป็นเลข28แล้วก็82นะครับ28 82แล้วก็90 09นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเลข46แล้วก็64ครับ เลขนี้เป็นเลขหางปัดไม่ใช่นะครับเลขนี้เป็นเลขธูปวัดเขาช่องลมนะครับ46แล้วก็64ถ้าพี่ไม่ชอบแม่ผ่านเลย อ่ะเตรียมตัวมาแคปกัน ใครยังไม่ตามรีบกดติดตามนะครับเมื่อกี้ผมปัก ช่อง TikTok ไว้แล้วนะครับถ้าใครอยากไปตามอาจารย์คนละนองเหรอแม่นผมคนละนองเพราะว่าผมไปเกิดอยู่พุ่นแล้วครับ อยู่อำเภอ กะบุรีครับจังหวัดระนองตำบลจปรเป็นตำบลที่ติดอยู่เป็นตำบลที่ติดกับ จังหวัดชุมพร ปิงปองติ คือผม มันเข้าพรรษาแม่ผมก็เลยบ่ได้ แบบนี้ปันใดนะไม่ค่อยพี่แม่เข้าใจบ่ เพราะว่ามันอันนี้ไงครับเพราะว่า เข้าพรรษาน่ะผมจะไม่จุดธูปผมจะไม่ขอเลขปู่คือผมจะใช้ดวงใช้ พลังตัวเลขของผมเองล้วนๆก็คือวัดเลยเข้าก็เข้าหลุดก็หลุดครับก็เหมือนลาวพัฒนาเนี่ยแต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะไปจุดธูปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้แต่ผมอ่ะ ไม่จุดครับไม่จุดแล้วก็จะไม่ขอเลขปิงปองแต่เมื่อนั้นนะผมไปวัดเขาช่องลมแล้วผมอยากจุดธูปเลขธูปได้มาก็คือ964 946 อ่ะแคป เห็นไหมวันนี้มักแหง22จัดโลดมักจัด วันนี้ลาวพัฒนาผมให้เด่น2กับเด่น3นะครับผมขอฟัน2นะครับ25 24 34แล้วก็35 3ตัวให้238 234 523มักแหงมัก22มัก22ครับแล้วก็มัก38จังหวัดไปกาบุรีครับแม่น้ำสารวินไปพม่ามันจะมีคอคอดกะนะครับส่วนที่แคบที่สุดอยู่ใกล้ๆบ้านผมแล้วบอกไก่ประมาณ 15-20 โลเนี่ยแหละอ่ะมักแหงเห็นไหมมันจะมีเบิ้ลครับวันนี้มันจะมีเบิ้ล22แล้วก็33ถามว่ามื้อนี้ผมมักตัวไหนมื้อนี้3ตัวผมมักตัวนี้52 523นะครับแล้วก็ ผมมัก25นะครับแล้วก็มัก35มัก38มัก22แคบครับจึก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  จึกจึก โอ้ยละคร กำลังมาแล้ว อ่ะแคบครับ ไผสิถามมี